จ๋ามหอม บัวแก้ว เชียงตุง
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
วันนี้ก็มาพบกับพวกเราอีกแล้วนะคะ ในช่อง
จ๋ามหอม
บัวแก้วเชียงตุงนะคะ
เชียงตุงนะคะ วันนี้อยู่บ้านนะคะ ก็เลยจะมาทำอะไรอะทำของกินอะไม่ใช่
ใช่ ใช่
อาหารอุ๊ย
คือหิวข้าวนะ ตอนนี้หิวข้าวมากก็เลยจะมาทำเมนูไข่เจียว
ใช่หิวข้าว ใส่นี่ เห็ดเข็มของเรานะคะ
เห็ดเข็มทองเข็มทองใช่ไหมเห็ดเข็มทองเนาะ
ไม่รู้เห็ดเข็มมั้ง
ไข่เจียวก็ต้องมีไข่ด้วยนะคะ
ใช่ แล้วก็ทำอีกอย่างหนึ่งนะ
แล้วก็ อะไรอะจะทำอะไรดี
ชะอมใส่ไข่อีกนะสองอย่างเลยนะวันนี้แต่ว่า
คือเมนูไข่เจียวหมดเลย
ใช่ ชะอมนี่ยังไม่มีนะ ต้องไปเก็บหลังบ้านนะคะ
ใช่ งั้นเราไปเก็บมาเลยดีกว่า
ต้องไปเก็บในสวน
หิวแล้วตอนนี้หิวแล้วนะ
ไปเก็บแล้วเหรอ
ใช่ จะรออะไรเราก็ไปเลยสิเนาะ
สงสัยว่าแก้วคือหิวมาก
ก็หิวสิ
งั้นไป
ค่ะถึงต้นชะอมแล้วนี
แทนแทนแทน
่
เราจะมาเก็บกันนะคะนี่นะคะ ต้องตัดอันที่มันไม่แก่นะคะ แบบนี้ โอ้ มันอะไรอะน่ากินมากเลยเนี่ย แทนแทนแทน
คือผักชะอมเนี่ยเข้าไปต้มแล้วก็จิ้มกับน้ำพริกก็อร่อยเนาะ เคยกินไหม
ถ้าจะทอดเคยสิ น้ำจิ้มมะเขือเทศอะไรแบบนี้ ถ้าจะทอดแบบว่ากรอบๆก็อร่อยนะ
ใช่ แต่ว่ามันจะเหม็นนิดนึงเนาะ
ถ้ามันสุกแล้วอร่อยนะ มันไม่เหม็นแล้วอะ
มันสุกยังไงอ๋อ
ก็แบบว่า อันนี้มันยังดิบๆอยู่ไง มันก็เลยเหม็น
ไม่ได้ แค่นี้พอยัง
ยังเอาอีก
เอาอีกเหรอ ตรงนี้ตรงนี้ โอ้ก็อยู่สูงซะเหลือเกิน ไม่พึ่งมาเลยวะ เอาจำหอมจำหอม
ก็ตัดดิ
ก็คีบไว้อยู่เนี่ย
แล้วเราจะเอาไงเรา
เอามือเด็ดเลย
เอาตัดดิ มาตัดมือเรานะ
ได้แล้วใช่ไหมนี่ใช่ไหม โอเค นี่เนาะประมาณนี้ เราจะไปใส่ไข่เจียวกัน ไป
นี่นะคะ แล้วก็ไปล้างผักแล้วก็เห็ดมาแล้ว เราจะมาอะไรอะ เจียวใส่ไข่ <laughs> เจียวใส่ไข่นะคะ
เจียว
มีด
ต้องเอาผักใส่ก่อนนะ เราจะทำเห็ดนะ
เจียวไข่ตั้งเนอะ
เจียวไว้ก่อนใส่ละ
มันช่วยกันเนอะ เดี๋ยวนะ เราจะต้องเจียวไข่ก่อนนะคะ สองเลย แล้วก็ใส่เกลือและผงชูรสนะคะ ลงไปแล้วผงชูรส นิดหนึ่งนะคะ แล้วก็ใส่เกลือลงไป คนเลยบัวแก้ว
นี่นะคะ คือทำไมไม่รู้เนาะตอนเด็กๆเรารู้สึกว่ามันเหม็นนะ พอโตขึ้นแล้วแบบว่ามันรู้สึกว่ามันหอมขึ้นยังไงไม่รู้
หอมก็เหมือนเดิมแหละ
แล้วก็มันก็ชอบกินนะ ตอนเด็กๆนี่คือไม่ชอบ
หอมนี่ชอบกินตั้งแต่เล็กๆเลยนะคะ พอมันอร่อย
อร่อยอร่อยจริงๆนะ
อร่อย อร่อยมากๆนะคะ
ภาษาอะไรเนี่ย
<laughs> ไม่รู้
โอเคประมาณนี้เนาะ
ใช่
นี่นะคะ แล้วเราก็จะเอาไปทอดกัน
เห็ด
นี่
ก็ต้องโคนให้เข้ากันนะคะ แทนแทนคนให้เข้ากันแล้วนะคะ เราจะมาทอดกันนะคะ นี่นะคะ แล้วก็ก่อไฟติดแล้วเราจะมาเริ่มทอดกันนะคะ
ตั้งหม้อเลย
ตั้งหม้ออะไรเลย
น้ำมันใส่สิ
แป๊บนึง มันยังมีน้ำอยู่ ใส่น้ำมันลงไปแล้วนะคะ
พอแล้วพอแล้วพอแล้ว
นี่นะคะ เราเริ่มทอดแล้วนะคะ แบบโอ้ หน้าตาจะเป็นแบบนี้นะคะ นี่ยังไม่ได้เพิ่งใส่เมื่อกี้เอง นี่นะคะ อันนี้จะได้แล้วนะคะ จะได้ไม่ใช่ได้แล้วนะอันเนี้ย โอ้นี่ จะเป็นแบบนี้นะหน้าตามัน นี่ยังไม่ได้ อันนี้ก็ยังไม่ได้ ต้องรออีกแป๊บนะ นี่นะคะ เห็ดเข็มใส่ไข่ของเรานะคะ ทอดเสร็จแล้วนะคะ แต่ว่ายังไม่เสร็จนะ เหลือชะอมของเรานะ ชะอมของเรานะคะ เนี่ย เราจะมาทอดต่อนะคะ อ๋อได้แล้ว ยังไม่ได้นะ อีกแป๊บนึง ได้แล้วได้แล้ว ออกเลย ก่อน
กินกิน่
นี นะคะ คือยังไงอะอาหารบ้านๆเนาะเนี่ย
ใช่
กินง่ายๆนะ
อาหารมื้อเย็นของเรานะคะ
ใช่ อาหารมื้อเย็นของเรา เนี่ยมันจะเป็นแผ่นแบบนี้นะคะ คือเมื่อกี้บัวแก้วหิวข้าวมากเลยนะ
หอม
กินได้เยอะเลยตอนนี้
หอม
อร่อยมากเลย ตอนนี้ชะอมของเรามันไม่มีกลิ่นแล้วเนาะ อร่อยค่ะ อร่อยมาก อร่อยมากเลยอะ อร่อยไหมบัวแก้ว แต่ว่าเราไม่ได้ทำน้ำซุปเนาะ มันก็เลยติดคอนิดนึง <laughs> เอาน้ำแทนก็ได้ อร่อยไหม เอาข้าวอีกไหม
พอแล้ว
สงสัยว่าแก้วคงหิวมากแหละ หมดก่อนเลยเห็นไหม มันยังไม่หมดเลย อันดับหนึ่ง <laughs>
เอาจริงๆนะคือชะอมทอดใส่ไข่เนี่ยกินกับข้าวเนี่ยจะอร่อยนะแต่ว่าเห็ดใส่ไข่เนี่ยมันแบบกินเปล่าๆจะอร่อยกว่านะ
กินกับข้าวก็ได้ไหม
ได้แต่ว่ามันจะไม่เข้ากันเท่าไหร่ไง เห็ดอ่ะมันจะหวานๆนะ
อืม เหมือนฝนจะตกนะมืดๆเลย อืมมาแล้ว ถ้าใครอยากจะทำก็ทำกินง่ายๆนะคะ อร่อยด้วย <laughs> อาหารมันบ้านนะคะ
อิ่มด้วย
ใช่ อิ่มท้องแล้วสำหรับมื้อนี้เราก็ต้องแบบว่า อิ่มไม่ต้องกินข้าวกลางคืนแล้ว ใช่ไหมเนี่ย
กลับบ้านแล้วนอนเลย
ใช่กลับบ้านแล้วก็นอนเลย งั้นเราสองคนก็ต้องขอตัวลากันไปก่อนนะคะ อย่าลืมกดไลค์
กดแชร์
แชร์แบบนี้สิ
แชร์
<laughs> ไม่เหมือนเราแชร์เลยเรานี่แชร์ไม่ปัง
พอพอพอ
แล้วก็อย่าลืมกด Subscribe กันด้วยนะคะ บ๊ายบาย สวัสดีค่ะ